เยี่ยไม่ล่ามึงโดนละไม่นี่ว่าอีรอยเบียร์นั่นมันจับงานเริ่มนี่แหละมันไปขายชาชิดแต่น้อยแล้ว
กูไม่โดนแล้ว
ฮะ
เออตอบตัวเดียว
อ๋อแล้วกูจะไป เซอร์เซอร์เซอร์ไอ้รอยเบียร์มั่งเลย
เออกูจะไปรวยเจอกัน
นั่นแหละมัน รั่วลงไปถามมันเลยไหม
เออลองไปถามมันแหละดีดีดี
โทษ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  ฮัลโหลยอมเบียมึงจอบงานเริ่มนี่มึงไปค่ายที่น้อยละเด็กกูจะไปอุดมึงมั่งเป็นเบื่อมึงงานเบื่อสนิทนั่น ไปค่ายงานกาชาดกระบี่ วันเด็กเหยียบเก้าถึงวันเด็กเจ็ด โอเคโอเค ได้ได้
เติมแล้ว
โดย
และยากูมึงอะไปไหม
ยาก็ไม่ต้องผ้ามันนะมันโน่นอยู่บ้านหรือกืดตดมิ้นนะกูเทเทพออกไปที่บ้าน